ทุกครั้งที่เราทำผิดพลาด มันจะแอบกระซิบบอกกับเราว่า อย่างน้อยมึงก็ได้พยายามแล้ว เรื่องราวของเด็กหนุ่มแก่แดดที่ชอบทำตัวโดดเด่นเป็นสง่าไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไป แต่ถึงเขาจะดูโดดเด่นจนเป็นที่สนใจของผู้ที่พบเห็น ผลการเรียนของเขาดันสวนทางกับหน้าตาทางสังคม ถูกจัดให้เป็นคนที่โง่ที่สุดตั้งแต่มีโรงเรียนนี้เกิดขึ้นมา แม่งโคตรบรมโง่ แล้วเรื่องราวของคนที่เก่งการเข้าสังคม แต่ถูกกล่าวหาว่าโง่จะเป็นอย่างที่เขาว่าไหม เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอแสบอัจฉริยะ ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยว กินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยาก เราขอเสนอขนมขบเคี้ยว ที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกราม เม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือ เคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบ อีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อย กินกินไปเถอะครับ ความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้ มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่โรงเรียนเอกชนที่ชื่อ Rushmore Academy ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนตั้งแต่ประถมยันมัธยมศึกษา ที่ตอนนี้เด็กหนุ่มที่ชื่อแม็กฟิชเชอร์กำลังฝันว่าตัวเองสามารถถอดสูตรสมการที่ยากที่สุดในโลกได้อย่างง่ายดายแม่งโคตรเทพ แต่ความเป็นจริงแล้วแม็กเป็นคนที่กากในเรื่องเรียนเป็นอย่างมาก กากถึงขนาดที่ว่าครูใหญ่เรียกเขามาพบ แล้วบอกว่าถ้าเขายังกากแบบนี้ต่อไป เห็นทีโรงเรียนจะต้องไล่เขาออกเพราะตั้งแต่มีโรงเรียนนี้มา ก็ยังไม่เคยมีใครกากได้ถึงขนาดนี้มาก่อน มึงคือจุดต่ำสุดในชีวิตการทำงานของครู แต่ถึงแม็กจะดิ่งลงเหวในเรื่องของการเรียน เขากลับขึ้นสู่จุดสูงสุดของมนุษย์ด้วยการเป็นประธานชมรมทุกชมรมของโรงเรียน แถมยังมีชมรมมากมายผุดขึ้นมาใหม่แทบจะทุกวัน เนื่องจากแม็กมีพรสวรรค์ในการคิดค้นชมรมต่างๆขึ้นมามากมาย แม่งคุ้นๆนะ และในทุกๆปี เจ้าของโรงเรียนที่ชื่อเฮอร์แมนบลูมจะมากล่าวสิ่งที่น่าเบื่อให้กับนักเรียนทุกคนฟัง ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวเหมือนกัน ว่าการพูดอะไรซ้ำๆซากๆทุกปี มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แต่ถึงมันจะน่าเบื่อขนาดไหน แม็กกลับไม่คิดแบบนั้น แล้วเข้าไปชมเชยบลูมว่าที่กล่าวมาเมื่อกี้มันดีมากบลูมที่ไม่เคยคิดว่าจะมีคนชมเชย ก็รู้สึกถูกชะตาแม็กแบบบอกไม่ถูก ถึงแม้ครูใหญ่จะบอกกับบลูมว่าแม็กคือเด็กนักเรียนที่แย่ที่สุดของโรงเรียนนี้ตั้งแต่เปิดมา อ้าวจริงเหรอเวลาต่อมาแม็กก็โดนครูใหญ่เรียกมาด่าอีกเช่นเคย เพราะผลการเรียนของเขามันดิ่งลงเหวจนกูไม่กลับ แต่ถึงกระนั้นแม็กก็ไม่คิดจะแก้ไขเรื่องการเรียน และบอกกับลูกสมุนที่ชื่อเดิร์กว่าเขาคิดว่าเขาสามารถเจรจากับฝ่ายธุรการได้ แบบที่ไม่รู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่าต้องยัดใต้โต๊ะ เวลาต่อมาแม็กก็มานั่งอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเพราะว่าเขาเป็นคนชอบหาความรู้ใส่ตัว แบบความรู้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โรงเรียนสอน ซึ่งมันก็ทำให้เขามาเห็นข้อความคำคมในหนังสือ ที่คมบาดใจแบบเลือดสาดทำให้เขาอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนโน้ตเอาไว้ เขาก็เลยมาถามกับเจ้าหน้าที่ว่าก่อนหน้านี้มีใครเข้ามายืมหนังสือนี้บ้าง ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้รายชื่อมา และคนแรกที่เป็นคนยืมหนังสือนี้ไปอ่าน ก็คือครูสอนเด็กประถม เธอมีชื่อว่าโรสแมรี่ เรียกโรสก็แล้วกันง่ายดี แม็กที่มาเห็นโรสเป็นครั้งแรก เขาก็ตกหลุมรักคุณครูเขาอย่างจัง ซึ่งมันก็เป็นรักแรกพบ และรักแรกของแม็กนี่สินะที่เขาเรียกว่ารักเปิดซิง เวลาต่อมา แม็กก็มาพูดคุยกับแม่ของเดิร์กเนื่องจากเขาเห็นว่าแม่ของเดิร์กนั้นแจ่มแถมเป็นม่ายเขาก็เลยทำทีเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเดิร์กเพื่อหวังที่จะได้แอบแม่ของเดิร์กทั้งที่เดิร์กเป็นลูกน้องคนสนิทของมันแม่งจะเล่นแม่ลูกน้องซะและแต่ถึงแม้จะเป็นที่ยอมรับของทุกคนก็ยังมีไอ้นี่คอยแขวะเขาอยู่ตลอดเวลามันมีชื่อว่าบัคกูไม่ชอบคนอยากเด่นอยากดังจากนั้นแม็กก็มาทักทายบลูมเพราะว่าบลูมเป็นเจ้าของโรงเรียนที่มีธุรกิจโรงงานใหญ่โตโออาซึ่งดูเหมือนจะได้ผลเพราะบลูมก็เริ่มชอบเด็กแบบแม็กเนื่องจากแม็กมารู้จักใช้คำพูดในการเข้าหาคนคนแบบนี้แม่งโคตรน่ากลัวเวลาต่อมาแม็กก็มาที่ร้านตัดผมและที่เขามาที่นี่ก็ไม่ได้ตัดผมเพียงแค่นั้นเพราะร้านตัดผมร้านนี้พ่อของเขาเป็นเจ้าของและกำลังตัดผมให้เขาอยู่นี่แหละให้พ่อตัดผมทุกวันซึ่งดูท่าทางของแม็กแล้วเขาไม่ได้อยากจะให้พ่อของเขาเป็นช่างตัดผมเลยสักนิดเนื่องจากคนที่เขารู้จักมีแต่คนร่ำรวยและมีหน้ามีตาทางสังคมและมันก็ทำให้เขารู้สึกด้อยค่าชีวิตของตัวเองทั้งที่พ่อของเขาก็ส่งเขาไปเรียนโรงเรียนเอกชนเหมือนกับพวกลูกๆคนรวยนั่นแหละแม่งเลี้ยงเสียข้าวสุกวันต่อมาแม็กก็มาหาครูโรสแบบที่เธอก็ยังไม่เคยรู้จักกับมันมาก่อนซึ่งแม็กก็ใช้วาทศิลป์ในการพูดบวกกับความอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้โรสสามารถพูดคุยกับเขาอย่างกับว่ารู้จักกันมาเป็นปีๆแม่งโคตรเนียนซึ่งหลังจากนั้นการใช้ชีวิตของแม็กก็ไหลเลื่อนตามมาที่เขาได้วางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการตีซี้กับบลูมที่ตอนนี้กำลังเหงาเนื่องจากอยู่ในสถานะที่ห่างเหินกับเมียแต่ก็ยังไม่ได้หย่าและก็การกระดึบกระดึบเข้าใกล้โรสรูที่เป็นม่ายเนื่องจากผัวตายจากการไม่หายใจและแม็กก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้โรสกำลังให้อาหารในตู้ปลาแม็กมันก็เลยคิดว่าโรสน่าจะชอบปลาและตู้ปลาเป็นอย่างมากแม่งแค่ให้อาหารปลาก็หาว่าชอบแม็กมันก็เลยมาหาบลูมที่โรงงานเพื่อจะขอทุนในการผลิตตู้ปลาบักควายโดยอ้างว่าถ้าโรงเรียนของเขามีตู้ปลานี้จะทำให้มีนักเรียนมาเรียนกันมากขึ้นแม่งเกี่ยวกันตรงไหนวะและต้นทุนที่มันอยากจะได้ในการทำตู้ปลาก็มีราคาถึง 1,150,000 บาทแม่งจะเอาไปทำตู้ปลาหรือสร้างบ้านวะบลูมที่รู้แบบนั้นก็แทนที่จะคิดได้มันนั้นบอกว่าให้ได้แค่ 66,000 บาทแค่นี้ก็ได้ซึ่งเงินที่ได้มาแม็กก็ไม่ได้เอามาซื้อตู้ปลาทันทีเพราะเขาไปซื้อปลาสวยงามมามากมายเพื่อเอามาปล่อยในตู้ปลาของโรสเธอจะได้รู้ว่าเขาน่ะเป็นสายเปย์ตัวจริงแม็กจีบสาวด้วยการใช้ตังค์ของคนอื่นและการที่แม็กบุกโจมตีโรสสาวม่ายมากเกินไปเธอก็เริ่มตังหงิดตังหงิดใจและพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ประหลาดนี้เนื่องจากแม็กอายุเพียงแค่15 ปีแต่มาตามติดสาวม่ายอย่างเธอแม็กที่รู้ตัวว่าโรสเริ่มจะไม่โอเคก็บอกกับโรสว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเพื่อที่โรสจะได้ไม่ตีตัวออกห่างจากเขายอมทุกอย่างขอแค่ได้อยู่ใกล้กับเธอเวลาต่อมาก็ถึงเวลาที่ละครเวทีของแม็กจะได้ทำการแสดงแต่ดูเหมือนไอ้คนนี้จะเล่นผิดคิวพูดนอกบทแบบมั่วไอ้ตัวไปหมดแม็กก็เลยด่ามันเป็นชุดทำให้ไอ้นี่ปรี๊ดแตกและต่อยหน้าของแม็กไปหนึ่งหมัดจนเลือดกำเดาของแม็กมันแตกแม็กก็เลยต้องเอาทิชชู่มาอุดจมูกแบบนี้แม็กไม่น่าด่ามันเลยและพองานแสดงละครเวทีเสร็จบลูมก็พาแม็กมาฉลองเนื่องจากการแสดงที่จัดขึ้นช่วยเป็นหน้าเป็นตาให้กับโรงเรียนของเขาแต่รถที่มาด้วยเธอก็ดันชวนเพื่อนที่เป็นผู้ชายมากินด้วยทำให้แม็กเข้าใจผิดและออกอาการหึงหวงรถแบบออกหน้าออกตาเฉยเลยกูเปไปเยอะซึ่งการที่แม็กหึงหวงแบบฉุนขาดมันก็แสดงซึ่งความไร้วุฒิภาวะทางอารมณ์ทำให้รถโกรธแม็กมากเพราะไม่คิดว่าอาการของมันจะหนักถึงขนาดนี้กูว่าและไอ้นี่มันแปลกๆวันต่อมา โรสก็สอนนักเรียนตามปกติแต่จู่ๆบลูมก็โผล่มาเนื่องจากแม็กจะให้บลูมซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนมาขอโทษแทนในเรื่องของการแสดงความทุเรศเมื่อคืนนี้แม่งเจ้าของโรงเรียนโดนใช้อย่างกับลูกน้องแต่ถึงบลูมจะมาเจรจาให้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะโรสก็รังเกียจนิสัยของแม็กไปแล้วแถมตอนนี้บลูมที่กำลังเหงาก็ดันรู้สึกชอบโรสขึ้นมาแบบไร้เหตุผลแต่ถึงกระนั้นบลูมก็ยังอุตส่าห์ส่งจดหมายที่แม็กเขียนมาขอโทษแถมยังเป็นจดหมายเชิญชวนมาเที่ยวชมกิจกรรมที่แม็กกำลังจะจัดขึ้นซึ่งกิจกรรมก็คืองานอัญเชิญตู้ปลาที่แม็กได้มันมาจากการขอตังค์จากบลูมโดยที่บลูมมันก็ไม่รู้เลยว่าไอ้แม็กมันเอาเงินไปซื้อตู้ปลามาโชว์สาวแต่พอถึงเวลารถก็ไม่มาตามคำเชิญแถมไอ้แม็กมันยังมาจากงานอัญเชิญตู้ปลาในสนามเบสบอลโดยที่ไม่รับอนุญาตทำให้ครูใหญ่เรียกตัวมันไปด่าเป็นชุดซึ่งรอบนี้มันก็จบเหมาะกับที่ครูใหญ่ก็เอือมระอากับผลการเรียนของมันอยู่พอดีทำให้แม็กโดนไล่ออกจากโรงเรียนที่เขารักจนร้องไห้ขี้มูกโป่งแบบนี้แม่งทำตัวเองทั้งนั้นหลายวันผ่านไปแม็กก็ใส่ชุดนักเรียนชุดเดิมแต่มาเรียนในโรงเรียนใหม่ที่เป็นโรงเรียนธรรมดาทั่วไปโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าแม็กเคยเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ประธานชมรมมามากมายชีวิตจบเพราะอยากโชว์สาวแต่ถึงกระนั้นแม็กก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะเขาก็ขอแนะนำตัวกับเพื่อนใหม่อย่างกับว่าจะมาลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านและก็แน่นอนแม็กบอกว่าเขาจะตั้งชมรมฟันดาบขึ้นมาถึงแม้ว่าทุกๆคนจะไม่อยากเข้าชมรมก็ตามแม่งเพิ่งมาถึงมึงจะมาตั้งชมรมอีกแล้วแต่ถึงแม้เขาจะดูเหมือนตัวตลกในวันแรกที่มาเรียนก็ดันมีสาวคนนี้มาชอบแม็กเฉยเลยเธอมีชื่อว่ามาการเร็ตหยางแต่แทนที่แม็กจะสร้างสัมพันธไมตรีกับเพื่อนใหม่อย่างมาการเร็ตเขากลับเมินเธออย่างไร้ค่าซะอย่างนั้นแม่งโคตรยิงเวลาต่อมาแม็กก็โทรหาบลูมเกี่ยวกับเรื่องที่เขาให้บลูมไปคุยกับโรสในวันก่อนซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ตาแก่บลูมก็กำลังมาด้อมๆมองๆครูโรสอยู่พอดีแม่งฝากแมวไว้กับปลาย่างตาแก่บลูมก็เลยบอกว่าโรสน่ะไม่เหมาะกับเองหรอกเพราะเธอไม่มีความสวยเลยสักนิดแต่คุยกันได้ไม่นานเพราะคนที่จะใช้โทรศัพท์ในโรงเรียนนี้ได้จะต้องมีบัตรโทรศัพท์เท่านั้นห้ามใช้โทรศัพท์แล้วพอถึงเวลาเลิกเรียนแม็กก็รีบบึ่งตรงไปหาครูโรสเพื่อจะขอโทษเธอด้วยตัวเองแต่ก็ได้มาเจอกับบัคที่พร้อมจะแขวะแม็กอยู่ตลอดเวลาทั้งคู่ก็เลยมายืนด่ากันแบบนี้แม็กเจอเป็นไม่ได้ด่ากันตลอดและอีกสักพักแม็กก็มาเจอกับโรสและทำการขอโทษในสิ่งต่างๆที่ได้ทำลงไปในวันนั้นจากนั้นเขาก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยและก็เหมือนจะได้ผลเพราะโรสก็ไม่ได้โกรธอะไรแม็กแล้วแม็กก็เลยขอให้โรสช่วยติวหนังสือให้เขาหน่อยเนื่องจากเขาไม่อยากจะโง่ในเรื่องเรียนอีกต่อไปแล้วซึ่งหลังจากนั้นโรสก็ช่วยติวให้กับแม็กทำให้ผลการเรียนของเขาดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่หลุดการเป็นตัวเองด้วยการสร้างชมรมต่างๆขึ้นมาอีกแล้วแม่งว่างไม่ได้ต้องสร้างชมรมในขณะเดียวกันที่บลูมเขาแอบเข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับโรสซึ่งดูเหมือนว่าโรสกำลังเหงาอยู่พอดีทำให้คนขี้เหงาทั้งสองคนสามารถ spark เข้ากันได้อย่างรวดเร็วนั่นก็เพราะความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบแต่การที่บลูมเข้ามาเคลมโรสก็ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปเพราะมือขวาของแม็กอย่างเดิร์กก็เข้ามาเห็นและเอาเรื่องนี้มาเขียนเป็นจดหมายส่งให้แม็กเพื่อที่แม็กจะได้รู้ว่าตอนนี้กำลังโดนสวมรอยนั่นแหละครับพอแม็กรู้เรื่องนี้ก็รีบเข้ามาคุยกับบลูมที่ตอนนี้เพิ่งจะสแวักแก๊กกับรถมาหมาดๆและกำลังจะขับรถกลับบ้านแม่งสดๆร้อนๆคาหนังคาเขาและด้วยความเสียใจ แม็กก็รอเวลาจนถึงเช้าก็มาด่ารถในขณะที่กำลังสอนหนังสืออยู่อ้าวกูผิดอะไรเนี่ยจากนั้นแม็กก็มาเผาขี้โคข้างห้องทำงานของครูใหญ่ก็รมควันที่ครูใหญ่ไล่เขาออกจากโรงเรียนแล้วก็แก้เผ็ดบลูมโดยการบอกเรื่องที่บลูมกำลังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งครูสาวในโรงเรียนกับเมียที่อยู่ในสถานะห่างกันสักพักทำให้บลูมโดนเมียฟ้องหย่าทันทีแม่งโคตรเซ็งแต่ก็ยังไม่หนำใจเพราะแม็กก็แอบเอาฝูงผึ้งมาปล่อยในห้องของบลูมทำให้ผึ้งพวกนี้รุมต่อยบลูมจนตัวบวมแต่บลูมก็ไม่ได้โง่แล้วรู้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของแม็กเขาก็เลยเอารถจักรยานของแม็กมาทำให้มีสภาพเป็นแบบนี้ต้องเอาคืนแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะแม็กก็แอบมาตัดสายเบรกรถของบลูมแต่ก็ยังโชคดีที่บลูมไม่ได้ขับรถเร็วก็เลยไม่ได้ตายเพราะเบรกขาดบลูมก็เลยแจ้งจับแม็กจนทำให้แม็กโดนจับมาเข้าคุกจะได้เลิกบ้าสักทีเอาจนเข้าคุกแต่พอแม็กออกมาจากคุกได้เขาก็เอารูปรถกับบลูมในเชิงชู้สาวมาให้กับครูใหญ่ครูใหญ่ก็เลยต้องไล่รถออกเพราะไปทำให้บลูมต้องโดนฟ้องหย่าและถึงแม็กจะเป็นคนทำให้รถต้องโดนไล่ออกเขาก็ยังหน้าด้านหน้าทนไปหารถทำให้แม็กต้องโดนรถไล่อย่างกับหมูกับหมาแบบนี้และพอแม็กออกมาเขาก็ดันมาทะเลาะกับไอ้บัคโดนไอ้บัคชกหน้าจนนอนสลบสลายทุเรศทุรังยิ่งกว่าเดิมแม็กหมดสภาพเลยกูและหลังจากนั้นแม็กที่ตอนนี้กลายเป็นหมาหัวเน่าก็เลิกออกไปสุงสิงกับผู้คนภายนอกเลิกไปโรงเรียนเลิกทำกิจกรรมที่เคยทำทุกอย่างและหันกลับมาช่วยพ่อตัดผมอยู่ในร้านแบบเงียบๆแต่ก็ยังมีสาวน้อยมาการเร็ตที่ยังเป็นห่วงแม็กถึงแม้ว่าแม็กจะมีท่าทีใจดำกับเธอมากแค่ไหนก็ตามแม็กยังไม่สำนึกเวลาต่อมาเดอก็คาบข่าวมาบอกกับแม็กว่าตอนนี้ครูใหญ่ป่วยหนักเนื่องจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันแม็กก็เลยมาเยี่ยมครูทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ชอบครูใหญ่เลยสักนิดและพอครูใหญ่ได้ยินเสียงของแม็กเขาก็สะดุ้งตื่นหลังจากที่หมดสติมาเป็นเวลา10วันแม็กยังจะตามมาเยี่ยมกูอีกและอีกสักพักแม็กก็มาหาบลูมก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับโรสว่าบลูมยังสวัสดิ์แกกับเธออยู่หรือเปล่าแต่บลูมก็ได้บอกว่าตั้งแต่ที่โรสลาออกจากโรงเรียนเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับโรสอีกเลยเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งเมื่อดันเข้าทางแม็กเขาก็เลยรีบตรงมาที่บ้านของโรสด้วยการแกล้งว่าขับรถล้มและขอเข้ามานอนพักที่บ้านของเธอแม็กโคตรเนียนแต่ก็หลอกได้แค่แป๊บเดียวโรสก็จับได้ว่าแม็กโกหกเธอก็ไล่แม็กออกไปจากบ้านเพราะมันเข้ามากวนตีนชีวิตเธอแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปก็ได้เวลาต่อมาแม็กกับเดิร์กก็มาเล่นว่าวกันที่ลานกว้างและในขณะที่กำลังเล่นว่าวโบราณกันอยู่จู่ๆก็มีเครื่องบินบังคับลำหนึ่งบินมาซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินของมาการเร็ตที่เธอเอามาบินเล่นตรงนี้พอดีและพอมาการเร็ตได้เจอกับแม็กมาการเร็ตก็ด่าแม็กเป็นชุดว่าที่ผ่านมาแม็กน่ะใจดำกับเธอมากทั้งๆที่เธออยากจะเป็นเพื่อนกับเขาแต่แม็กกลับไม่สนใจใยดีเธอเลยสักนิดมึงมันคนใจดำอ้าวอะไรวะวันต่อมาแม็กก็นัดบลูมมาที่ร้านตัดผมเพื่อให้พ่อของเขาตัดผมให้กับบลูมจะได้มีทรงผมเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้างแถมตอนนี้เขายังปลงได้แล้วว่าโรสไม่ได้รักเขาเขาก็เลยคิดที่ช่วยบลูมให้สมหวังกับโรสด้วยการบอกให้บลูมสร้างคนพ่อคนแม่ตู้ปลาและจัดพิธีอัญเชิญตู้ปลาแบบยิ่งใหญ่อลังการอย่างกับอควาเรียมแม้ยังไม่จบกับตู้ปลาซึ่งบลูมมันก็ดันเชื่อแม็กและทุ่มเงินไปถึง8ล้านบาทเพื่อจัดพิธีเหมือนกับที่ไอ้แม็กแนะนำแล้วพอถึงเวลาที่จะทำการอัญเชิญตู้ปลาโรสก็ไม่มาตามคำเชิญเหมือนเดิมทำให้บลูมต้องสูญเสียเงินไปถึง8ล้านบาทแบบที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักนิดแม่งกูไม่น่าเชื่อมันเลยเวลาต่อมาแม็กก็เอาปืนอัดลมมายิงใส่บัคทำให้ไอ้บัคตกใจและโกรธมันยิ่งกว่าเดิมแต่มันก็ต้องหายโกรธเนื่องจากแม็กชวนมันมาแสดงละครเวทีซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าที่ไอ้บัคมันไม่ชอบแม็กเนื่องจากแม็กมองข้ามมันเพราะไม่ว่าจะชมรมอะไรแม็กก็ไม่เคยชวนบัคเข้าไปอยู่ในชมรมเลยสักอันเดียวและการที่แม็กชวนบัคมาแสดงละครเวทีมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดีขึ้นกูแค่อยากจะมีเพื่อน แล้วพอถึงวันแสดงละครเวทีผู้คนมากมายก็แห่กันมาดูละครของแม็กโดยที่เขาก็ได้ล็อกที่นั่งให้กับบลูมและรถนั่งติดกันเพื่อที่ทั้งคู่จะได้สานสัมพันธ์กันต่อไปแบบนี้ยังดีกว่าเสียเงินไป8 ล้านและพอการแสดงละครเวทีได้จบลงทุกคนที่มาชมการแสดงก็พากันฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เพราะบทการแสดงมันเยี่ยมยอดมากแบบที่พวกเขาทุกคนไม่คิดว่าแม็กจะเขียนมันได้ดีขนาดนี้แถมตอนนี้แม็กก็เหมือนจะเปิดใจให้มาร์กาเร็ตมากขึ้นหลังจากที่หมกมุ่นอยู่กับรถมานานส่วนบลูมกับรถก็กลับมาคบกันจากฝีมือของแม็กทำให้สองคนเหงาเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อถือซึ่งหนังเรื่องนี้ก็สะท้อนหลายอย่างในสังคมทั้งการศึกษาที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในหลักสูตรความรักความหลงในมุมที่เกรี้ยวกราดและคำว่าเพื่อนที่ไม่มีอายุมาขวางกันอ่ะพอและแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ